สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ Naratassapol ลิขิตดี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพบหมอมะเร็งโดยสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักเข้าใจและรู้เท่าทันโรคมะเร็งในสตรีไทยกันครับ ทุกท่านเคยได้ยินหรือรู้จักโรคมะเร็งรังไข่ โรคที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภัยเงียบในสตรีกันไหมครับ ในวันนี้รายการของเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรคมะเร็งรังไข่ เพื่อให้ท่านรู้จักและรู้เท่าทันกับโรคมะเร็งนี้ครับ อุบัติการของโรคมะเร็งรังไข่ โรคมะเร็งรังไข่มีอุบัติการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคิดเป็นผู้ป่วยใหม่ประมาณ สองพันแปดร้อย รายต่อปี เป็นมะเร็งที่พบบ่อยอันดับที่สองของมะเร็งในระบบอวัยวะสืบพันธุ์ในสตรีรองจากมะเร็งปากมดลูก แต่ถึงแม้มะเร็งรังไข่จะพบเป็นอันดับที่สองแต่เป็นโรคที่มีความสำคัญเนื่องจากมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงกว่ามะเร็งอื่นๆนั่นเอง อาการของโรคมะเร็งรังไข่ ปกติรังไข่ในสตรีจะมีขนาดเพียง สามถึงห้า เซน ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนและผลิตไข่ในแต่ละเดือน ดังนั้นหากรังไข่เกิดความผิดปกติกลายเป็นก้อนมะเร็งขึ้นมา ตอนแรกก้อนจะมีขนาดเล็ก และด้วยพื้นที่ช่องท้องที่มีขนาดใหญ่และขยายขนาดได้ จึงมักจะไม่มีอาการ จะเริ่มมีอาการจริงๆก็มักจะเป็นช่วงที่ก้อนโตขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วอาการก็ไม่ได้จำเพาะ เช่นบางรายอาจสังเกตว่าท้องบวมขึ้น คลำได้ก้อนที่ท้อง บางรายก็อาจจะมีอาการปวดท้อง ท้องอืด ซึ่งอาการเหล่านี้ก็ดูจะคล้ายกับอาการของโรคกระเพาะอาหารหรือลำไส้อักเสบนะครับ แต่จุดสังเกตหนึ่งที่ควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือ หากไม่ใช่โรคมะเร็ง อาการดังกล่าวก็มักจะหายได้เองใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แต่หากอาการไปติดต่อกันนานๆ เกิน สองถึงสี่ สัปดาห์ ก็อาจจะต้องเอะใจว่าอาจจะไม่ใช่โรคกระเพาะหรือลำไส้อักเสบ จึงแนะนำให้ไปตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมโดยละเอียดครับ จากการศึกษาในปัจจุบันเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามะเร็งรังไข่มีสาเหตุที่ชัดเจนเกิดจากอะไร ซึ่งไม่เหมือนกับมะเร็งปากมดลูกที่เราพบแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีความสัมพันธ์กับการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า เอช พี วี ครับ ผู้ป่วยมะเร็งรังไข่บางรายอาจจะอธิบายสาเหตุของการเกิดโรคว่าเกิดจากความผิดปกติของยีนทางพันธุกรรมบางชนิด ซึ่งพบได้ราวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจัยเสี่ยงของโรคมะเร็งรังไข่ ทฤษฎีหนึ่งของการเกิดมะเร็งรังไข่ เชื่อว่าเกิดจากการตกไข่บ่อยๆ ซ้ำๆ ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดแผลที่บริเวณเยื่อบุผิวของรังไข่ การเกิดแผลก็จะกระตุ้นให้เกิดการแบ่งตัวเพื่อซ่อมแซม แต่บางครั้งการแบ่งตัวบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติบริเวณแผลนั้นได้ ดังนั้นการไม่มีบุตรก็อาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยง เพราะไม่มีช่วงเวลาที่ร่างกายได้พักจากการตกไข่ในช่วงของการตั้งครรภ์นั่นเอง อีกปัจจัยเสี่ยงที่ปัจจุบันเป็นที่รับทราบกันมากขึ้นก็คือ ความผิดปกติของยีนทางพันธุกรรมชนิดที่เรียกว่า บี อาร์ ซี เอ ซึ่งจะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เกิดมะเร็งรังไข่มากกว่าสตรีทั่วไปที่ไม่มีความผิดปกติของยีนดังกล่าวครับ โรคมะเร็งรังไข่นับว่าเป็นภัยเงียบที่สตรีทุกคนควรจะต้องระวังกันนะครับ เพราะในระยะแรกของโรคมักจะไม่แสดงอาการใดๆเลย ดังนั้นสตรีทุกคนควรจะต้องหมั่นระมัดระวัง ใส่ใจและมาตรวจสุขภาพประจำปีกันนะครับ สมาคมมะเร็งนรีเวชไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโรคมะเร็งในสตรี จึงได้นำความรู้ต่างๆที่จำเป็นและเชื่อถือได้นำมาบรรจุใส่ไว้ในเว็บไซต์ของสมาคมมะเร็งนรีเวชไทยที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ เพื่อให้สตรีไทยทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้จากทุกหนทุกแห่งครับ เพราะสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนต้องหมั่นดูแล เพื่อให้รู้เท่าทันโรคและห่างไกลจากโรค ในตอนต่อไปกับรายการพบหมอมะเร็งโดยสมาคมมะเร็งนรีเวชไทย จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการป้องกันโรคมะเร็งรังไข่ จะเป็นอย่างไรแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ